นายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะได้ให้การต้อนรับพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในการเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเพื่อรับฟังสรุปผลการดำเนินงานยกระดับกระบวนการผลิตครูของคณะครุศาสตร์เพื่อให้บัณฑิตครูมีสมรรถนะพร้อมรองรับปรับตัวสำหรับอนาคต จากนั้นค่ะก็รับฟังแผนดำเนินงานโครงการพัฒนา soft skill แม้ตอนนี้คำว่า soft soft เนี่ย
ค่ะ
กำลังเป็นที่นิยมนะคะด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมที่จะมาหนุนให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยมีทักษะจำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือการคิดวิเคราะห์การสื่อสารการทำงานร่วมกับผู้อื่นและการคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมก็จะเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้นำของนักศึกษานะคะได้มาเสนอแนวคิดเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จากนั้นองคมนตรีนะคะได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเยี่ยมชมท้องฟ้าจำลองซึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้านดาราศาสตร์ของนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์รวมทั้งเป็นแหล่งฝึกการจัดค่ายทางวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนนักศึกษาและการฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพครูด้วย